มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอก วันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยเด้อ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเนาะ มีภารกิจต้องทำค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวว่างเสร็จพอดีวันนี้จะเอาให้เสร็จเนาะ ทำงานก่อน ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวว่างเสร็จพอดีวันนี้จะเอาให้เสร็จเนาะ หลับก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไป เยี่ยมตอนหลับนี่แหละ <laughs> นั่งทำ ไอ้นี่ทั้งวัน <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน รอกันเด้อเพื่อนๆเนาะ ทำงานก่อน ทำงานก่อน มีภารกิจต้องทำเนาะ เงียบๆไปไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวไปวางคอมเมนต์ไว้ให้ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม คลิปให้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม คลิปให้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ ไปค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยเด้อ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเนาะ มีภารกิจต้องทำ ก็แวะ <laughs> นั่งทำ ไอ้นี่ทั้งวัน <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน รอกันเด้อเพื่อนๆเนาะ จ้องแต่นี่ทั้งวันแสบตาแล้ว ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวว่างเสร็จพอดีวันนี้จะเอาให้เสร็จเนาะ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวว่างเสร็จพอดีวันนี้จะเอาให้เสร็จเนาะ มีภารกิจต้องทำเนาะ เงียบๆไปไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ หลับก็ไม่เป็นไรเนาะก็ไป เยี่ยมตอนหลับนี่แหละ <laughs> พรุ่งนี้วันหยุดไม่ได้ ไม่ได้ไปขายของเนาะ ก็เลยจะนอนดึกหน่อย ทำงานก่อน ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ ไปค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ ถ้าเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็ต้องหยุดทำเนาะ ก็ ถ้าเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็ต้องหยุดทำเนาะ ก็ มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอก มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอก วันนี้เสร็จพอดีเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ ใส่จะนอนหลับหมดแล้วเนาะ วันนี้เสร็จพอดีเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ ใส่จะนอนหลับหมดแล้วเนาะ หลับก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ไป เยี่ยมตอนหลับนี่แหละ <laughs> มีภารกิจต้องทำเนาะ เงียบๆไปไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ วันนี้เสร็จพอดีเดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆ ใส่จะนอนหลับหมดแล้วเนาะ มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนหรอก วันนี้ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆก็ขอโทษขออภัยเด้อ ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆเนาะมีภารกิจต้องทำ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย เดี๋ยวว่างเสร็จพอดีวันนี้จะเอาให้เสร็จเนาะ มีภารกิจต้องทำเนาะ เงียบๆไปไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ มีภารกิจต้องทำเนาะ เงียบๆไปไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ ถ้าเข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็ต้องหยุด ทำเนาะ ก็ ก็แวะ ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ เดี๋ยวไปวางคอมเมนต์ไว้ให้